ว่าเขาเนี่ยยังทำธุรกิจอยู่เลย ธุรกิจเนี้ยต้องมีอะไรดีสิ ดิฉันก็เลยโทรหาคุณยุค่ะ ง่ายๆเลย สนใจทำธุรกิจต้องทำยังไงบ้าง คุณยูนะคะ เปิดโอกาสให้ดิฉันนะคะ เข้ามารู้จักบริษัท Unilever แล้วก็เข้าโปรเจกต์ F1 นะคะ พอดิฉันเข้ารับฟังข้อมูลนะคะ ดิฉันมีความเชื่อมั่นมากนะคะ เชื่อมั่นกับบริษัท Unilever ดิฉันเชื่อมั่นว่า Unilever อะค่ะ เป็นไปได้กับธุรกิจเครือข่าย ดิฉันจึงตัดสินใจแล้วลงมือทำนะคะ แต่ ท่านทุกท่านนะคะ อาจจะคิดว่าด้วยการเป็นผู้บริหาร มีความรู้ มีความสามารถ เป็นคนเก่ง มีศักยภาพ ไม่จำเป็นต้องเข้าเรียนรู้หรอก แค่ทำก็สำเร็จแล้ว แต่ดิฉันไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ ดิฉันคิดว่าธุรกิจเครือข่าย เป็นธุรกิจที่ใหม่สำหรับดิฉันมาก ดิฉันอยากทำแล้วสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมายของดิฉันนะคะ ดิฉันก็ ตัดสินใจ เข้ามาเรียนรู้ตามโปรแกรมอะค่ะ ตามห้องเรียนรู้ที่บริษัทได้จัดไว้ให้นะคะ ดิฉันเรียนรู้เพื่อให้ดิฉันเนี่ยรู้จริง ให้ดิฉันเข้าใจ และเมื่อดิฉันมั่นใจอะค่ะ ดิฉันถึงลงมือทำเพื่อให้เกิดผลสำเร็จอย่างที่ดิฉันต้องการ ก็ไม่น่าเชื่ออีกเหมือนกันค่ะ เพียง2สัปดาห์นะคะ ดิฉันสามารถปรับตำแหน่งแรกอะค่ะ แล้วมีรายได้ค่ะ 7,300 บาทค่ะ ทุกท่านอาจจะ